แปง
ดุจดังความฝัน
คนละร้อยคนละร้อยพอเออ
ความหวังความสดใส
อันห้องก็เลยซันเดย์ วันก่อน
เริ่มแย้มขีบ
เขากว่าตึก
เดียวแต่ไม่เจ้าเรียกว่าเถาเป็นปั้นไปวันนั้นน่ะเรียกเขาแล้วถามเขาแหละถามเป็นนั่งขี้เดียวน่ะ
บาน ส่งกลิ่นหอมทั่วพฤกษ์พง ไพร คืนวันผ่านไป
มันเหนียว
ซาเล่เนาะ
ไปลำนะ
มวลดอกไม้ก็เริ่ม
ฮะ
ไปลำ
โรยรา
มันเหนียว
เป็นนั่งน่ะ
แต
แม่น่แต่ว่า
เธอ
เป็นโคติ
ไม่ใช่
โคตีมันเจอหรือว่าโคตีมันชอบกันนะ
ดอกไม้ เธอมีหัวใจ
ยาวอ่ะจัดได้ตั้ง
มีความรัก
จัดได้บาทเดียวก็ไม่กิน
เมตตา
เป็นละแหน่
หลงคารมชาย
แต่ว่าถ้าว่า
กลายเป็นเหยื่อสูญสิ้นราคา
มันห้างมันแห่งมันหักมันว่ามันห้างพวกเราเป็นนอกเป็นหางนี่นะ
ลุ่มหลงเสพยาและถูกโรคร้ายคุกคาม
มันปานใช่
อนาจใจนักดอกไม้ร่วงโรยก่อน
เออลองหลง
นี่เก็บขายแน่นี่ก็เป็นเงินเป็นทองเลยพวก
ฤดูกา ล หมดสิ้นความ
เออ
นี่ยังคือเป็นนั่งเลยเนี่ย
รอดวงชีวันสูญสิ้น
ขวดอ่ะ
ปีนั้นเนี่ยสองคนน่ะ
สลา ย
ได้น้ำกบปีนึง
ไม่เหลือผู้คนที่เคยใกล้ชิดจะมาเห็นใจ
เมืองบุเมือง แก โอ้จะเอาบุญบริจาคมันหมดแล้ว
นอนรอความตายเหมือนกลีบดอกไม
เมื่อปันปีละ
อัน้นี้คนขายก็
ร่วงโรยลงดิน
แล้วว่าบริจาคเดี๋ยว
นอนรอความตายเหมือนกลีบดอกไม้
ไปก็ เดี๋ยวปวดปลายโอ้เต็ม
ร่วงโรย
ร่วงลงดิ
บริจาคปีแน่
ลงดิน
น
เพราะครับพี่เพราะครับเพราะครับเพราะมากเลยครับผม
อันนี้เป็นเพลงที่
เนี่ยเก็บขายพวกก็
แต่งให้กับ น้องคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ การเป็น HIV กับ หลวงพ่ออลงกตเนาะ
ครับ
แล้วแกเขียนจดหมายฉบับหนึ่งออกมาแล้วเราก็เอาครอปจดหมายฉบับนั้นออกมาเขียนเป็นเพลง
โอ้
เขียนอันนี้เพลงเนื้อเพลงเนี่ยแต่งด้วย
ผมส่งตัวสองเต็มหม้อวะ
อาจารย์สนธยาสุวรรณเดช
มาผมมาเอา
มา
ไอ้
ครับ
เมื่อปี 2540
มาคาร่นไปอยู่
ครับ
ซึ่งแกก็ไม
เอ้ยไปอ่ะก็หัวก็ขวา
่ทำอะไรสักที เราก็เลย <laughs> จับพลัดจับผลูเล่น ประมาณเนี้ย
โอเค ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมพี่โอครับเพชรฮักขนาดเชียงใหม่ครับ